มา
กูรอเถอะ
มาเชิญมาแล้ว ใครแพ้500นะใครแพ้500นะ
Yo what's up boy
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วไอสัตว์กดดิ
ใครแพ้500นะ
ได้หมดนะ
คิวเรียนหรือเปล่าหรืออะไรเนาะ
ไม่บอกดิสัตว์ที่อ่ะ
เอาเลือกคนละตัวอย่างนั้นหรือ
ไหนไหนสัตว์ ให้เลือกเลย ไก่ไก่เดี๋ยวก็ตบไก่ให้ดู
assassin บอ assassin นะหมด assassin เท่านั้นนะ ไอ้นะไอ้นะ
เด็กน้อย
ใครแพ้500นะใครแพ้500นะ เลือกเถอะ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  เลือกเถอะเลือกเถอะหมด assassin เท่านั้นนะเลือกเถอะเลือกเถอะ
เดี๋ยวกูตบเด็กให้ดู
อยากโดนตบเหมือนกัน อยากโดนตบเหมือนกัน
คอมมานเดอร์จะแค่ไหนกัน
Commander จะแค่ไหนกัน ก็หยุดพูดก็แพ้ก็แค่โอนแค่นั้นแค่นั้นนะ500แค่นั้นนะ
ไม่เคยกลัวครับไม่เคยกลัว
ไม่ออกของซับนะไม่ออกของซับนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาเปรียบเกินไป
ออกของอะไรก็เรื่องของกูดี กลัวเหรอกลัวเหรอ กลัวเหรอน้อง
ที่ไหนที่ไหนกัน
อ้าวเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะระวังตายนะน้อง
ที่ไหนกัน
อ้าวเจ็บนะเจ็บนะ
ที่ไหนกัน
ตายเสีย500นะ Yes ก็ปล่อยเด็กมันโตปล่อยเด็กมันโตหน่อยละกัน
เอ๊ะ
อ้าวอ้าวตายนะตายนะระวังตายนะ ยืนหลอมจังเลยไม่กลัวตายเหรอน้อง
เอ๊ะไม่พูดเยอะ
อืม ก็ไม่พูดเยอะน้อง
ไม่พูดเยอะ
ก็จะออกของหน่อยละกันออกของหน่อยละกัน
ไม่พูดเยอะ
ออกอะไรดีนะ ตบไก่ ออกของก็ได้เหรอ นี่ตีแล้วเหรอ ไม่หายตัวว่ะ อย่างช้า อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
ตายเนาะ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 
โอ้เด็กจับเด็กจับ เมื่อกี้กูเน็ตกระตกไอสัตว์ตีแกไอ้เหี้ย
เออกี่ตัวครับกี่ตัวครับ
ก็ปล่อยให้เด็กมัน
กี่ตัวครับ
โต
กี่ตัวจบได้ครับกี่ตัวจบได้ครับ
ก็แล้วแต่จบได้ก็จบเลยดิ
ได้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 
กลัวเหรอ
ได้นะ
พูดเหมือนโอกาส เอายืนนิ่งทำไมอ่ะยืนนิ่งทำไมอ่ะยืนนิ่งทำไมไม่กลัวตายเหรอ
รอดูดเลือดไงรอดูดเลือดไงรอดูดเลือดไง
หยอกเล่นก็ไม่ได้เนาะ โอ้ยเฮีย ก็ไม่กลัวเนาะไม่กลัวเนาะ
อ่าเนาะ
ก็แค่ดูดเลือดนะเนาะ ออกอะไรดีวะ
อย่าลืมโอนนะแพ้แล้วโอนนะ
ได้หมดนะได้หมดนะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับพูดกันว่าไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้ให้1,000ก็ได้ก็รวยเนาะ
โอ้โห
กูวัยรุ่นเยอรมันไอสัตว์
ได้นะ วัยรุ่นเยอรมันได้นะ
กูลูกเสียโอ รู้จักเสียโอเปล่า
อยากตบลูกเสียโอจัง
เดี๋ยวก็ตายไอสัตว์ห้าวจังไอ้เหี้ย เย็ดเย็ดเอาว่าเอาว่า ตีป้อมว่ะ ป้อมเหรอ ป้อมเหรอป้อมเหรอป้อมเหรอ ไอ้เหี้ยดูดเลือด ไอ้เหี้ย
สกิลเรต <laughs> เข้าใจผมเข้าใจคุณว่ามันแหลกผมเข้าใจใช่ไหม ผมเข้าใจใช่ไหมว่าคุณแหลก
จบได้ก็จบจบได้ก็จบไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
ได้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 
เออติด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 
อ๋ออ๋อผมให้ผมให้ผมให้ ผมมันแหลกผมเข้าใจ
อี เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป มูมันแหลกอ่ะน้องมันแหลก
โอ้โหพี่ผมเข้าใจผมเข้าใจ คุณจะเดินไปหาแฟรงค์เหรอ จะเดินไปหาแฟรงค์แล้วใช่ไหมอ่ะ โอนหน่อยละกันโอนหน่อยละกัน
มันกดตี
เซเลเทียกับเซเลเทียกับด้วงอ่ะโอนหน่อยละกัน
มึงมาดูมึงมาดู ขี้โกงอ่ะ
เราบอกให้เล่นตัวเดียวกันแล้วนะ
เฮ้ย เน็ตซ่าว่ะ
เน็ตบินมากเน็ตบินมาก
เน็ตกูบอกแล้วเน็ตมันซ่าเน็ตมันปิงไอ้เหี้ย
เออเน็ตปิงเน็ตปิงจริงเน็ตปิงจริงเน็ตปิงจริง จบแล้วเน็ตเพื่อนกูบิน
เลือดก่อน เอาแมงเอ้ยเลือดมึงเป็นดูแมงนี่
ปล่อยให้ไปละกัน
นั่น แสดงแมงอีเดียวคน
คุณอ้างนะคุณอ้างนะ ผมบอกให้คุณเล่นตัวเดียวกันแล้วนะ
ก็ดูเน็ตดูเน็ต
โอเค
ไม่ได้หมู
อย่าใช้เน็ตโรงเรียนเล่นสิ งั้นผมจบนะเน็ตคุณคนเล่นไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเล่นได้เล่นได้
อ๋อโอเคโอเค
ให้โอกาสที่
โอ้ได้ได้ได้
ของก็ยังไม่ครบเลยอ่ะ
ได้ได้ได้เราจะขอรอให้ของครบแล้วกัน
เดี๋ยวเอาตัวหนังสือมาไงอ่ะ
ตัวละครเราง่วงแล้วนะ
เย้คุณก็ปากดีเกิน
ตัวละครเรานอนรอแล้ว พร้อมยังพร้อมแล้วบอกนะ
เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน
คุณจะเปิดเนตอะไรหรือเปิด skill อะไรไหมครับ
มา
ได้ แค่คุณบินมาคุณก็ตายอ่ะ
ซิส ซิส ก็มา
แค่บินอ่ะแค่บิน
ก็มา
แค่บินคุณแค่บิน คุณแค่บินคุณก็ตายแล้ว คุณแค่บินคุณก็ตายแล้ว
ใครจะตายครับใครจะตาย
คุณแค่บินคุณก็ตายแล้ว
กูอย่างชอบคำพูดมึงเลยว่ะไอสัตว์ กูอย่างชอบคำพูดมึงเลยว่ะ
เอ็ด
กูอย่างชอบคำพูดมึงเลยว่ะ
เออ โอ้ โห
ก็ดู
เปรี้ยวจัง เปรี้ยวจัง
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
เย็ด
ก็ดู
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก
มันอยู่ที่สเต็ปน้องๆเล่นโง่เองอ่ะ
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
ไม่เกี่ยวที่คิวนะชนะก็คือ 500 นะ
ได้ได้นะได้ได้ได้
ก็แค่บินก็แค่บิน
คือแบบเปรี้ยวมากอะเปรี้ยวมากๆอะ
ก็แน่นอน เอาเปรี้ยวจังเปรี้ยวจังอ๋อลงใช้ลงใช้ใช้ไปเลยกันแล้วกันใช้ไปเลยแล้วกันใช้ไปเลยแล้วกัน
เอ้า โอ้เราขอโทษเราขอโทษโอ้โอ้โอ้เก่งเกินเก่งเกิน
โอ๊ยจะเอาคิวสูงกว่าไหมนะหรือว่าจะจบเลย
เย็ดเย็ด เย็ดเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้ว
เกมมันก็ชนะที่ป้อมอ่ะเนาะ
เย็ด เก่งเกินไปแล้วเก่งเกินไปแล้ว โอ
ออกมาก็ตายอ่ะออกมาก็ตาย
้ ห่าวจังห่าวจัง
จะขายของกี่รอบก็ยังตาย
หายคือเปรี้ยวจังเลย
ก็ดูไว้กูวัยรุ่นเยอรมันไว้สัตว์
ดูคิวดูคิวดูคิวนำครับดูที่คิวครับดูที่คิวดูที่คิวดูที่คิว
ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยว ผมก็นำอ่ะเนาะ ก็ตายอีกแล้วอ่ะ
เจ็ด
เลือดเหลือน้ำครับ
เอาดูที่คิวครับดูที่คิว
ผมนึกว่าผมโปรดก๊อกน้ำแล้วน้ำหมด
ดูที่คิวก่อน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 ครับดูที่คิวก่อนโอเค
ก็ไม่เป็นไรก็กำลังไล่คิวอ่ะเนาะ
โอเคครับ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 
ไล่คิวอย่างเดียวเนาะ ใครแรงกว่าก็แค่นั้นน่ะเลทเกมอ่ะ จะออกกี่ครั้งมันก็ยังแพ้อยู่ดี
โอเคโอเค
ไอสัตว์500น่ะโอนมาเข้าบัญชี
เอ๊
เลือดก็ไม่เต็มนะก็รอคนมาตีให้ตายอะเนาะ
ได้เนาะ ถ้ารอก็จัดให้เลยนะ
ก็ไม่ได้กลัวนะก็เข้ามาก็เข้ามาก็แค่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 เข้ามาโอ้โห
ก็แค่ตีธรรมดาไม่ต้องใช้ skill อะไรพี่มากกันเนาะ
กูอยากชอบคำพูดมึงเลยว่ะ
ดูสกอร์ด้วยครับคืออะไรดูสกอร์ด้วย เอา8ตัวจบแล้วกันมันค่อยจะไม่ได้ศักดิ์ศรีอะไรมาก
ก็แล้วแต่ก็จบเลยก็จบเลยจบได้ก็จบเลย
อ๋อจบได้จบเลยใช่ไหมครับ
จบได้ไหมล่ะ
เอาโอ้โอ้โอ้
จบได้ก็จบดี
โอ้โอ้
มีปัญญาไหมครับ
ก็เกิดมาแล้วมีปัญญาเกิดนะ
ก็โผล่หัวออกมาหน่อยเถอะ ก็เก็บเลือดอ่ะเนาะ เอาเลือดเลือดเลือดดูเลือดโอ้โหโอ้โหเลือดเยอะจัง เน็ตกูแหลกไอ้สัตว์เน็ตกูแหลกไอ้เหี้ย
เอาหน่อยละกันเอาหน่อยละกัน
เอ้ากูขายของอะไรทิ้งเนี่ย จบได้ก็จบได้ก็จบ
จบดี จบดีไหมครับจบดีไหมครับ
ก็แล้วแต่นะ
ทำไมตีผมตีแรงจังเลยอ๋อ
ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ได้กลัวนะจบก็จบนะ จับสีอย่างไง
บัญชีไม่มีโอนเป็น TrueWallet ได้ไหมครับ 088562741 โอนเป็น TrueWallet ได้ไหมครับ
ก็เรียนเร็วไรซะละ
<laughs> ไร้สาระแล้ว